สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ที่จริงอะตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่ง ตื่นไปมานอนเล่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมาตอบคำถามนะคะว่าบ้านเนี้ยสร้างหมดไป กี่บาทนะคะ ตอนที่มิวลงคลิปตอนที่มาถึงบ้านนะคะ อ่าเพื่อนๆถามมาเยอะมาก แบบคนเข้ามาดู เยอะนะคะ ก็เลยจะมาตอบคำถามเนาะ ที่ดินที่ดินตรงเนี้ยเป็นที่ดินของเราเองนะคะ ก็เลยไม่ต้องซื้อ คือข้างหน้าเนี่ยหมิวขอแม่ว่าเออเนี่ย ข้างหน้าฉันเอานะอะไรเงี้ยบอกบอกแกนะแกว่าโอเคนะคะ เนี่ยติดถนนเนาะแล้วตรงกลางอ่ะเป็นของน้องชายคนกลาง พ่อของ พ่อของไอ้ตัวเล็กอ่ะพ่อของแตงโม แล้วก็ ฝั่งนู้นบ้านเก่านะคะ ก็ให้ให้อ่า อ่าคนสุดท้อง พ่อของไอ้กิโน่ ก็คือแบ่งกันคนละล็อกละล็อกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ทางหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ก็ หมดตัวบ้านนะคะ หมดไปแปดแสน แปดแสนห้าหมื่นบาท ตัวบ้าน แปดแสนห้าหมื่นบาท ไม่รวมสุขภัณฑ์ในห้องน้ำแล้วก็ในห้องครัวนะคะ ไม่รวมแล้วก็ไม่รวมโรงจอดรถ โรงจอดรถนะคะ เพราะ แกเอาอันนี้มาติดไว้ เพราะว่าฝนฝนตกเวลาแกนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ตัวบ้านไปแสนห้าหมื่นแล้วก็ ถ้ารวมสุขภัณฑ์ในในห้องน้ำกับห้องครัวก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะคะว่า อ่าเลือกเอา แบรนด์แบบไหนราคาถูกราคา ราคาถูกราคาแพงเนาะส่วนตัวซื้อหมดไปประมาณห้าหมื่นห้านะคะ ก็รวมไปเนาะประมาณเก้าหมื่นกว่าบาท เอ้ยเก้าแสนเก้าแสนกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนตัวโรงรถนะคะ ซื้อไป อันเนี้ยเทพื้นเอง เทพื้นเองแล้วก็เขามาติดตั้งให้ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยสั่งทำนะประมาณ ห้าวัน ก็จ่ายไปประมาณห้าหมื่นห้า ประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะขึ้นราคาแล้ว <laughs> ตอนที่เรามามีคนมาถามเยอะมาก มันแล้วแต่ เอ่อเขาเขาคิดค่าส่งด้วยนะคะ มาจากโคราช อันนี้ อันนี้สั่งจากโคราชบ้านก็เป็นช่างโคราชนะคะ ช่างหนึ่งนะคะ ก็มี แก้งาน หลายจุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราทำงาน เอ้ยทำบ้านออนไลน์อะ เราทำบ้านออนไลน์ เราไม่ได้มาคุมงานเองเราแค่โอนเงินโอนเงิน เห็นไหม อันเนี้ยทาสีใหม่นะคะ สีก่อนมันเป็น มันเป็น สีฟ้าอมเทา อันเนี้ยเป็นเป็นสีเทาเข้มเลย ก็สวยอยู่นะคะ สีใหม่ ทาสีใหม่หมดไป สามหมื่นเจ็ดพัน จ้างทาใหม่เลยนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ขัดซิกบิงโค้ดให้นะคะ นี่ ตรงนี้ที่จริงอ่ะเป็นโรงจอดรถ ตรงนี้นะคะ เป็นโรงจอดรถแต่ เราไม่เอานะคะ ก็เลย ก่อเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นห้องโถง ก็ตามใจแม่นะคะ แม่บอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องทำโรงจอดรถ แล้วที่จริงในแบบเขาอะ ในแบบเขาตรงนี้นะคะเนี่ยตรงที่นั่งตรงนี้ ในแบบเขาที่นั่งตรงนี้นะคะเป็น ไม่มีนะคะเราเพิ่มมา เพิ่มเพิ่มมานั่งตรงนี้มาอีกแล้วก็ยก ยกพื้นสูงหกสิบเซนนะคะทั้งบ้านเนาะ ก็จ่ายไป สี่หมื่นห้าพัน บาทเฉพาะแค่มานั่งนะคะ ส่วนยกพื้นสูงหกสิบเซนก็จ่ายเพิ่ม ห้าหมื่น ตอนแรกแบบบ้านแค่ หกแสนห้า ห้าหมื่น นะคะ เราเพิ่มนู่นนี่นั่นเพิ่มเพิ่ม มานั่งเพิ่มอะไรเงี้ยเขาก็คิดเพิ่มนะคะ คิดเพิ่ม ส่วนหน้าบ้านนะเป็น เป็นอะไรนะ อันนั้นจ้างจ้างน้องนะคะวันละสามร้อยให้มันทำให้ รั้วบ้านยังไม่เสร็จเลยเอาสีเก่านะคะไปทา เห็นไหมก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ทางเข้าบ้านนา บ้านนะคะเป็นบ้านเอ่อ สองสองห้องหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็สองห้องโถง เดี๋ยวจะพาไปดู อันเนี้ยบ้านรกหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นกินข้าวกันตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย นี่เป็นห้องโถงแบบนี้นะคะห้องหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องโถงสองที่จริงเป็นโรงจอดรถตรงเนี้ย แต่เราอ่ะไม่เอาเราบอกว่าให้ก่อให้ก่อ เป็นห้องนั่งเล่นเลยแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ไฟข้างนอกนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟในบ้านเนาะ ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นห้องที่เรานอน เราทำปลั๊กไฟเยอะมากเลยไอ้เนี่ย จะได้เสียบตรงนี้เป็นห้องที่สอง นี่จ้าอันนี้เตรียมกระเป๋าจะไป ฟินแลนด์นะคะ ตุ๊เลย อันนี้เป็นห้องครัว ห้องครัว รกมากเลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ อันนี้หลังบ้านจ้า เปียก ฝนเปียก โรงจอดรถสั่งมาจากโคราชนะคะ โคราช นี่หลังบ้าน แม่ทำไมบายเปล่า
เกินวันเธอ
ไม่ได้
นู่นนะฮิโนโตริ
นี่หลังบนบนนี้ อนาคตก็อาจจะต่อเป็นหลังคา ขึ้นไปนี่นะคะ ตะพง ตะพงไปแล้ว บรรยากาศรอบข้างๆหมู่บ้านเอ้ยข้างๆบ้านนะคะนี่ เนี่ยตรงเนี้ยที่ตรงกลางเนี่ยจะให้น้อง ฝั่งนู้นบ้านเก่าก็เป็นของคนเล็กนะคะ ก็แบ่งกัน คนละครึ่งเพราะว่าเราไม่ได้มีที่เยอะ บรรยากาศติดทุ่งนา นี่เลยจ้า คนขับรถผ่านไปผ่านมาเนาะ พ่อเพิ่งไปหว่านข้าวเมื่อวาน ใหญ่กระเทอโอ้ยหนูจิกจิกไอ้กระใบเลย เปาะ ยายทำอะไรไม่รู้นั่นนะเดี๋ยวซูมให้ดูนั่นเห็นไหม ไม่รู้แกทำอะไรแกขุด แกทำแบบนี้ตั้งแต่ทุกวันนะคะตั้งแต่เช้า จนแปดโมงสิบโมงแล้วแกยังไม่หยุดเลย นี่ เห็นไหม บัว บอกว่าให้ทำคอกวัวใหม่ ให้ให้พ่อนะคะยังไม่ได้ทำยังไม่มีงบค่ะเดี๋ยวถ้ามีงบเดี๋ยวจะทำนะจ๊ะ รองบรองบก่อนนะคะ เดี๋ยวจะซื้อกระท่อมมาให้แกด้วยรอรอ รอมีงบก่อน ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ถามพ่อว่าอันนี้ไข่อะไรไข่ไก่เหมือน มันเน่าแล้วนะคะ ก็เลยเอามัน โอ้ย บัว คอกวัว คอกวัวบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละค่ะ บัวบ้านนอก หมามิกะกิอยู่ กิอยู่อันนี้โมปีฟินแลนด์ก็เหมาะเลย อาจารย์น้องกับน้องอันนี้เอามาจากฟินแลนด์นะคะมิกาบอกว่า มิกาบอกว่าจะเอามาเล่น แล้วฝนมันตกวันนั้นอ่ะแบบลมแรงเลยนะคะพายุเข้าอ่ะแล้วเราอ่ะเอาไว้ข้างนอกดู เสียเลยค่ะเพราะมันเป็นกระดาษ อันนี้เป็นเครื่องกาแฟนะที่เอามาจากฟินแลนด์นะคะ กาแฟเอามาเกือบหมดแล้วนี่เห็นไหม ถ้าถ้าสามีนะคะเวลามาอยู่ไทยเนาะหรือว่ามาเที่ยวไทยนะคะเขาจะกินกาแฟนี้นะคะเพื่อนๆนี่ แต่ถ้าไปเซเว่นก็จะเป็นกาแฟแบบที่เรากดนะคะแล้วก็นมนี้เลยจ้านมแบบใช้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะซื้อมาไว้ในตู้เย็นแล้วก็ ทำกาแฟก็ใส่ ประมาณนี้ ตอนนี้มานั่งดื่มกาแฟนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย อยู่หน้าบ้านยังไม่ได้ทำความสะอาด <laughs> นั่งก่อนสามีบอกเธอเธอพักบ้างเถอะทำนู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อย กวาดนู้นเช็ดนี้นะคะเขาบอกว่าเธอนั่งดื่มกาแฟแบบ เราหัสหะเหมือนแบบให้นั่งแบบ อย่าทำอะไรเยอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ วันนี้จะไปเมืองจะไป จะไปอะไรนะ จะไปยกเลิกเน็ตนะคะหมิวเพิ่งติดเน็ตใหม่นะคะ ย้ายค่ายนะคะ จาก สาม บี บี Wi-Fi มาเป็น True นะคะ ก็เพิ่งมาติดให้เมื่อวานเน็ตดี เน็ตแรงมากเลย มันปีมันมีสองเครื่องนะคะ เอามาติดนี่ราคาเท่าเดิมนะคะ นี่เลยจ้า นั่งดื่มกาแฟค่ะ แล้วก็อ่า บัวบัวปูนแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จ่ายเพิ่มนะคะ รอบบ้านเลยนะ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เนี่ยไอ้บัวปูนที่ทำลวดลายแบบนี้นะคะ เนี่ย แต่ละช่างไม่เหมือนกันเนาะแต่ช่างที่เราทำอ่ะจ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ แล้วมันก็จะมี อันนั้นด้วยนะคะ สีแดง เอ้ยสีส้มเนาะนั่นนะคะ ก็จ่ายทั่วบ้านเลยรอบบ้าน ลิ้นหนูลิ้นตู ตุเลตเกตาโล
Joo.
เมนเตดามินาเนนเซียละ สามีกำลังนั่งกินกาแฟอยู่
Mennä sisälle vai?
ดื่มกาแฟ ฮะ
Mennä lintu sisälle vai?
ไม่เตดาน คือปะยังไม่ได้ถูบ้านหรอก ถูไปหมามันก็ไปเดินแล้วมันก็มาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนมิกะ ชอบคุยกับหมา นี่ รักสัตว์รักเด็ก นี่นะคะ มันเป็นบัวปูนเนาะ เนี่ย อันเนี้ยจ่ายเพิ่ม เพราะว่าถ้าไม่ได้ทำมันก็จะเป็นแบบเดิมๆ บ้านเดิมๆนะคะ มันไม่มีลวดลงลวดลายเนี่ย ไอ้ติดแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยติดรอบบ้านเลย พื้นที่บ้านนะประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่า เก้าสิบ นะคะ พื้นที่บ้านเนาะ นี่เลย พวกสุขภัณฑ์พวกอะไรเงี้ยนะซื้อมาเขาก็จะติดตั้งให้นะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ ก็จะมาอัปเดต เรื่อยๆแหละ ถ่ายทุกวันกิจกรรมกิจ กิจวัตรประจำวัน ทั่วไปเนาะ ติดทุ่งนา เสียงนกเสียงกา สามี
Minä annan sinun kaverille rapsuja nyt. Anna sinun kaverille rapsuja. No. Joo. Tule.